ค่ะพี่บอย congratulation ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผม ครับยินดีครับขอบคุณมากครับกับรางวัลนี้ครับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับของชมรมวิจารณ์บันเทิงครับ
ได้อะไรมาคะ นั่นก็คือ October Sonata
October Sonata ครับก็รับบทเป็นลิ้มครับพูดจาไม่ค่อยชัดนะครับครับ
บอกว่าหนังเรื่องแรกด้วยอ่ะ
หนังเรื่องแรกครับก็รู้สึกยินดีมากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เข้าทั้ง5คนเนี่ยเก่งทุกคนเลยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือแบบสุดยอดทุกคนครับแล้วผมได้มาผมดีใจมากๆครับนี่คงเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับวงการหนังไทยบ้านผมบ้านเราแล้วก็เป็นตัวผมเองครับ
ค่ะ ขอบคุณใครดีคะรางวัลนี้
ขอบคุณ NGR นะครับขอบคุณ
ค่ะ
True Fantasia นะครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้รางวัลนี้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ตอนนี้พี่บอยหน้าเป็นกระด้งแล้ว
ครับ หน้าบานที่สุดในโลกครับ
ที่สุด ค่ะแล้วปีนี้มีหนังมาให้ดูต่อเลยไหมคะอะไรเงี้ย
ก็กำลังติดต่ออยู่ครับยังไงต้องดูต่อไปครับผมครับ
ค่ะ อืมค่ะพี่บอยถามข่าวนางแบบแพทคือใครคะ
ครับผม อ๋อก็เป็นเพื่อนๆกันนะเคยรู้จักกันครับใช่ครับ
ค่ะ ใช่คนนี้ปะคะที่บอกว่าเป็นหวานใจนะ
ก็ไม่นะจริงๆแล้วผมก็มีเพื่อนหลายคนนะครับก็จริงๆก็คุยกันหลายคนอะไรเงี้ยผมจริงแบบไม่ได้ออกมาบอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วก็คบคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะก็คือดูดูกันไปก่อนใช่ไหม
ดูกันไปก่อนครับผมครับ
ค่ะอย่างนี้กลัวแฟนคลับว่าไหมคะน่ะ
จริงๆแล้วผมไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นความรู้สึกผมก็โตแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่จะรักผมมันก็ต้องรักจากตัวผมคือ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าผมยังไงคือแบบก็ต้องรักจากตัวบอยนะก็คือจริงๆแล้วถ้าการที่บอยจะมีแฟนสักคนหนึ่งว่าลุกขึ้นมีขนาดมีใครเนี่ยผมคงแบบไม่ได้ทำให้ความรู้สึกที่ผมรักแฟนคลับมันน้อยลงก็เหมือนเดิมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอภาพพี่บอยอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะนะคะ October Sonata
เก่งเก่งเก่ง
ดาราสมทบ
October Sonata ใช่
ดาราสมทบชายนะคะ October Sonata ก็บอยพิษณุได้ไป แล้วก็ดาราสมทบหญิงก็น้องเต้ยจรินพร
อืม ใช่ไหม
น้องเต้ยจรินพรนะคะแต่โป๊ปก็ได้ไม่ใช่เหรอคะพี่โป๊ป
อืม โป๊ป โป๊ปไม่ได้
ลุงโป๊ปพระเอกของ October
อ่า
October Sonata
แต่ก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่เพราะเมื่อวาน October Sonata จากชมรมวิจารณ์บันเทิงได้ไป6รางวัล
โอ้โหแค่นั้นก็
เยี่ยม
ไม่แต่คือจริงๆใครได้ดูในเรื่องนี้ดีมากเลยนะคะ
มาก
อืม
แล้วโป๊ปเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่มาเล่นแนวแบบนี้
อืม
ค่ะ
กับก้อยรัชวิน
นะ
นะคะ ถึงจะไม่ได้รับรางวัล